ไปดู Superman กัน ก่อนไปดูคือตื่นเต้นมาก แต่ว่าพอออกมาปุ๊บสภาพ ถึงกับต้องนั่งพักอยู่หน้าโรงเพราะจองโรงผิดรู้สึกยังไงเดี๋ยวรีวิวให้ฟัง
ดูจบแล้วค่ะ Superman 2025 ฉบับเจมส์กันนะคะ ต้องบอกว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งความหวังมากแต่ดีงามสมการรอคอย คือบอกเลยว่าเจมส์กันอะเป็นผู้กำกับที่รสมือเขาดีจริง ใช้วัตถุดิบเดิมในการปรุงรสขึ้นมาเป็นเมนูใหม่ได้อร่อยมาก เป็นเฉดสีใหม่แห่งจักรวาลหนัง DC เลย คือเนื้อเรื่องมันก็เข้มข้นแหละ แต่ดูแล้วแบบเออมันไม่ได้เครียดขนาดนั้น เดวิดคอเรนสเวตคือทำให้ภาพลักษณ์ของซุปเวอร์ชันนี้ดู soft ลงมาเลยบวกกับเนื้อเรื่องด้วยนะคะ ก็คือเหมือนคนที่เพิ่งเข้าสู่วัยผู้ใหญ่คือยังล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ยังตามหาเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตอยู่ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน อันนี้เห็นจากการกระทำจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะหมาจะกระรอกจะเอเลี่ยนเด็กคือพี่ซุป he save หมด แต่ว่าแอบเสียดายตรงมุมของคลาร์กเคนต์น่ะคือมีน้อยไปนิดนึงพอช่วงหนังที่พยายามจะบิวแบบความสัมพันธ์พ่อแม่ที่เป็นมนุษย์อะฉันเลยรู้สึกว่าฉันยังไม่ค่อยอินตรงนี้มาก ตัวละครที่ฉันชอบที่สุดก็คือเล็กซ์ลูเทอร์นะคะ เป็นร้ายแบบฉลาดเนิร์ดจอมวางแผนที่สำคัญคือทำให้เชื่อได้ว่า he ทำการบ้านมันหนักมากอะคือมีความทะเยอทะยานที่จะเอาซุปลงให้ได้จริงๆ นี่คือขอปรบมือให้การแสดงของนิโคลัสเฮาส์เลย support character หลายตัวเลยที่มีมิตินะคะ สิ่งที่ฉันเสียดายที่สุดก็คือบทของลูอิสเลนเธอคือน่าจะมีแบบช็อตที่โชว์พลังของการแบบรวบรวมข่าวสารของนักข่าวสาวอะไรเงี้ยคือตอนนี้เหมือนตัวละครนั้นมีหน้าที่แค่เป็นที่ระบายให้ซุปแบบมาสาธยาย inner ให้คนดูฟังอะ Justice Gang เปิดมาด้วยตัวละครแค่ 4 ตัวรวมซุปนะ คือเกลี่ยบทแบบฮอกเกอร์น้อยไปหน่อย ฉันชอบตัวนี้ด้วยไงประเด็นอะมิสเตอร์เทอริฟิกขโมยซีนมากเป็นตัวละครที่เป็นอัจฉริยะที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเก่งนะคะ แล้วที่สำคัญคือปากแซบกรีนแลนเทิร์นเวอร์ชันนี้ดูมีความหวังมากที่สุดแล้วเธอว่าไหมคือดูไกลๆอ่ะพวกเอฟเฟกต์การใช้พลังแหวนอะดูดีนะไม่น่าเกลียดเลย และคริปโตไม่มีชัยชนะใดที่ปราศจากหมาพูดแค่นี้ ภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกสวยมากส่วนตัวคือชอบไอซีนน้ำหลากมากที่สุด แล้วก็มางัดเอาแบบจิกตรีนเอาตอนท้ายๆแล้วตอนที่ซุปฉีดไบกอนแบบสะใจมากโหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอความรู้สึกนะตอนนี้ก็ถือว่าชอบเลยอาจจะมีติดบ้างนิดหน่อยตามที่บอกไปนะคะ แต่ติดหนักอย่างเดียวเลยคือ ฉันจองผิดโรง ฉันไปจองโรง IMAX 3D คือเวียนหัวมาก คือพอตาหลุดโฟกัสแป๊บนึงปุ๊บภาพมันแบบซับซ้อนเลยอะคือซับซ้อนจริงๆอะก็อาจจะต้องกลับไปแก้มืออีกรอบหนึ่งนะคะ กับ Superman 2025 สำหรับฉันอะรู้สึกว่าเป็นหนังที่เป็นหมุดหมายที่ดีกับการเริ่มต้นใหม่ของจักรวาล DC นะคะ ถือว่ามีความหวังแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาสำหรับฉันในฐานะของคนที่ชอบดูหนัง DC คนหนึ่งละกันนะคะ